บ
ขอบคุณที่เข้ากลุ่ม เมื่อก่อนไม่รู้จักหมอลำจนมาเจอน้องเพชรน้องพลอยจีอ๋อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นหมอลำน้อย อีกหน่อยอาจจะได้เห็นตัดชุดหมอลำให้แล้วล่ะ ฤดูกาลหน้า
หยอกเพิ่นอยากให้พ่อหยอกหยอกแล้วก็ให้อีหลีอังเที่ยทำท่าให้
อืม อืม บอมือนี่ย่างไปซ่องกระจกเองย่างไปซ่องกระจกอยู่ตู้รองเท้าหน้าบ้านแล้วค่ะ
เล่นละคร
เป็นอะไรใครเป็นอะไร มีแตนก็ยืนเบิ่ง acting คักบ่ว่าซั่นว่ามีแตนว่า นางไห้
เล่นละคร
ป้าป้าตัวเองเขาหิวข้าว
ตัวเองเอาก่อนเลยเอาก่อนจะเสร็จแล้วเหลืออีกขาเดียว
แม่สั่งซื้อของไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบวันที่สิบห้ายังไม่ได้เลย
เอาเหรอครับ
ของบอสแคร์เหรอคะแม่ทักทักมาในเพจทักบอกแอดมินในเพจนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาแจ้งให้ เขาก็ถาประท่านเหรอเนาะเขาสิกล้ากินติซุ่มนั่น
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจังมาเมียนเนาะ
ค่ะ
นี่ไงผลผลิตของเรา
น้องไม่ได้มาค่ะน้องไม่ได้มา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 นะคะรอบนี้น้องไม่ได้มารอบหน้ารอบหน้า
ว้าว
รอบหน้าค่อยเจอกันเดือนหน้า
ผ่อนเพลงลงเนี่ยลิขสิทธิ์มันสิเข่า ป๊าด
อ่าบางแนวกินบ่หวน
อาหารลดน้ำหนักครับผม
มีวินบ่กินบ่
อาหารลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ขอบคุณมากครับ รอบนี้น้องเพชรน้องพลอยไม่ได้มาครับผม แต่เดือนหน้าจะได้มาครับมันจะมีรอบกลางเดือนพฤษภา สิได้มาอยู่ครับ
เส้นบุกไอ้ไอ้นั่นเหลือไหม
รักครอบครัวนี้มากค่ะขอบพระคุณครับรอดูนางเอกน้อยค่ะลูกครับผม ป้าดคนมาบึงไหลสดหาพันคนนี่โดนเหรอเดีย ที่มีแบบนี้ ปกติช่วงนี้ก็จะอยู่สองสามพัน
อะไรผู้เดียวเนาะ
เพื่อนก็อยากเห็นแบบผัวกับเมียอยู่น้ำกันสินะ
อ๋อมันเปลี่ยนเด
เด
อืมมีอยู่นี่เด นี่เด
เอาเอาเอา
อืม ห่วยผู้ใดเดี๋ยวนี้ ห่วยเฮ็ดหน้าพร้อม นี่ไง ถ้าจะกินก็อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
เนี่ยอันนี้เป็น
เส้นหมี่ไข่ขาวจังสีบอศูนย์ no sugar ไม่มีแป้ง ไม่มีไขมัน ไม่มี
โซเดียม
โซเดียมต่ำมาก แต่ว่าเขาก็กินกับปลาแดกคือเก่า
ขนาดสิเลย
มันมันมันต้องเลือกแหมทุกคนแต่กินได้ กินได้เลยค่ะ แต่ว่ามันต้องเอาอีจวงก็กินดิ
ไปอาบน้ำแล้วค่ะ
สิไปเที่ยวจวงก็สิไป
ค่ะ
อ่า
ไปเมิดอ่า
ก็จะไปใส่
ก็เลยไปแถวๆเอกมัยอ่ะ
ปลา
อื ม
แต่ไปจวงมีนัดต่อจะไปลำเพลิน
สมัยตะกี้เขาเอิ้นอาร์
เอาโครงงามแล้ว
ซี เอ เดี๋ยวนี้มีบ่ อาร์ ซี เอ
อืมก็
อ๋อจวงสิไปอีสานลำเพิ่น
ใช่
อืม
แต่จะไปกับพวกหนูก่อน
แบบอ่าคือหลายหลาย
แต่จะไปส้มชั่วโมง คนจะไปส้มเก๋หน่อยก่อน
หลายจอบแท้
ไส้กรอกอะไรไม่รู้นี่เขาสั่งมานานแล้ว
เป็นตาแซ่บแหละสีสันไหม
ชิมดู นี่เวลาเรากินไก่ เค เอฟ ซี เราก็เอาหนังออกนี่สิแม่
ชอบยำมาม่าที่ต้องใส่เครื่องปรุงด้วย เลิกเล่นบอลมาทันพอดีครับพี่ยศกีดน้องเพชรเริ่มแสดงออกจริงๆเขาเป็นคนแสดงออกนะน้องเพชร
ทั้งสองคนแหละ
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะดูหน้าดูหลังก่อนน้องน้องเพชรอ่ะ
เราเป็นคนที่บ่บ่ลืมง่ายบ่ลืมคนนั้น
บอบอเขาอาจจะไม่ปั้วไปเลยใช่ไหมครับเราสิมีท่าที่ของเรา
ได้เพลงใหม่แล้วเด้มื้อนี้
ผมมักทายางน้องพลอยผมมาเป็นตาหัก
ยางเอียงข้างหน่อยๆ
ยาง
กิน